มันมาอีกแล้วค่ะ มันมาอีกแล้ว หิมะขาวโพลนเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยจริงๆ ตอนนี้กำลังเดินไปข้างบนไปทำงานค่ะ แต่วันนี้ต้องมีของไปฝากคนข้างบนด้วยนะคะ วันนี้เราซื้อเอาช็อกโกแลตไปให้เขาค่ะ มีของฝากไป ฝากเพื่อนๆข้างบนค่ะ วันนี้ค่ะ เดินไปข้างบนด้วยกันนะคะ วันนี้ได้ช็อกโกแลตไปฝากเพื่อนๆข้างบนด้วยค่ะ วันนี้ค่ะ ช็อกโกแลตอย่างอร่อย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 ค่ะ เราจะเอาไปฝากเพื่อนข้างบนด้วยนะคะ ฝากคนที่ทำงานเพื่อนร่วมงานนะคะ โอ้โหวันนี้ค่ะ เมื่อคืนหิมะตกนะคะ ทุกคนหิมะตกแล้วก็พอหิมะตกปุ๊บ หิมะมันจะกลบน้ำพื้นข้างล่างที่เย็นเป็นน้ำแข็งทำให้เราเดินลื่นได้นะคะ แต่ก็ยังโชคดีนะคะที่ต้อใส่ มีรองเท้าที่ใส่กันลื่นไว้ตรงรองเท้านะคะ ก็เลยแบบว่าดีหน่อยค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยจริงๆ ดูสิคะทุกคน อากาศวันนี้มีแดดนะคะ อากาศดีค่ะ อากาศดีมาก ติดลบก็จริงนะคะ แต่ว่ามันสดชื่นเวลาได้เดินค่ะ เดิน จากโรงงานข้างล่างไปโรงงานข้างบนค่ะทุกคน ต่อก็จะชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ ที่ถนนที่เราจะต้องเดินไปโรงงานข้างบนนะคะ ทุกคนไปด้วยกันค่ะ เอาของฝากไปให้ เขากินด้วยนะคะ ช็อกโกแลตอย่างอร่อยอร่อยทำงานเหนื่อยๆได้เติมพลังงานนิดหน่อยก็คงจะสดชื่นนะคะ เราก็ได้ช็อกโกแลตมาให้เพื่อนๆกินแล้วนะคะ ข้างบนค่ะ เราเอาช็อกโกแลตมาให้เขากิน เขาดีใจกันใหญ่เลยค่ะทำไมถึงมีช็อกโกแลตมาให้เพื่อนๆกินเลยคะต้อจะให้ดูค่ะว่าทำไมนะคะ นี่ค่ะ นี่คือถุงที่ต้อเก็บขวดจากที่ทำงานนะคะ ทุกคนนี่คือ ขวดจากที่ทำงานที่ต้อ เก็บนะคะต้อจะเอาไปพันนะคะ เอาไปเปลี่ยนเป็นตังเป็นเงินนะคะ ทุกคน1ขวดก็เท่ากับ1โครนนะคะ1ขวดก็เท่ากับ1โครน1กระป๋องนะคะ เท่ากับ1โครนเราก็จะเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินมาซื้อช็อกโกแลตให้เพื่อนๆที่ทำงานกินค่ะ ข้างบนโรงงานข้างบนก็เก็บได้เยอะอยู่นะคะ หลายสิบตังค์อยู่เหมือนกันค่ะ ทุกคน สามี เซ
Stäng av den där.
อร์ไพรส์ค่ะ สามีเซอร์ไพรส์กลับมาถึงบ้านซื้อ smörgåstårta ไว้ให้ค่ะ อันใหญ่เลยค่ะ อันเบ้อเร่อเลย เขาบอกว่าของโปรดของเมียนะคะ วันนี้เรากิน smörgåstårta กันค่ะ แหมเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะทุกคนค่ะ น่ากินมากค่ะ Smörgåstårta ค่ะ
Var jag snäll nu, älskling?
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ smörgåstårta ให้เมียนะคะ
Mm.
<laughs> สามี ที่ใจดีเอาใจวันนี้เอาใจเมียผิดปกติ
Mm.
ทำ
Vad sa du nu?
อะไรผิดนะเนี่ยทำอะไรผิด น่าสงสัย
Vad säger du nu? Vad säger du nu?
Jag sa du gör någonting fel eller?
Nej.
Konstigt.
Bara för jag älskar dig väldigt mycket.
โอเคเขาบอกว่ารักเมียมากที่สุด
Mm. Mm.
ขอบคุณค่ะ
Kan inte säga till Lilleman då.
มาถึงบ้านก็เซอร์ไพรส์เลยค่ะ ซื้อ smörgåstårta ไว้ให้เมียนะคะ มาถึงบ้านเลิกจากงานมาก็
Lilleman!
ได้กินอาหารของโปรดค่ะ
Ska du ha smörgåstårta nu eller?
มารับประทานด้วยกันค่ะทุกคน น่าทานมากเลย อุ้ย
Dun, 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 dun.
Din är det.
ทินใด
Ja.
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนสามีทำกับข้าวไว้รอนะคะ ส่วนโตต้อก็แวะ ซื้อของขนมหวานกุ๊กกิกมากินก่อนนะคะ แล้วก็ จะทานข้าวก่อนแล้วค่อยกิน เพิ่มน้ำหนักอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนวันนี้เรามาทานข้าวฝีมือสามีก่อนนะคะ เลิกงานมาก็มีกับข้าวรออย่างนี้ชื่นใจหน่อยนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ กลับมายังไม่ถึงบ้านนะคะ แวะข้างทางนะคะ แวะกลางทางไม่ใช่ข้างทางค่ะ กลางทางค่ะ
Ja.
อยากกินมากค่ะ เพิ่มความอ้วนสักหน่อย ก็คือมีพวกขนมหวานนะคะ ขนมหวานข้อกูนะคะ แล้ว ก็ไอ้ที่
Ja, för att han ligger 1,5 så går det alldeles för högt tryck för att 1,5 är ju 15 meter där vet du.
สำคัญก็คือตัวนี้ค่ะ ค่ะตัวนี้ อร่อยมากค่ะ ช่วงนี้เขากำลังนิยมกินกันนะคะ เป็นใกล้จะถึง เทศกาลกินแซมร้านแล้วกันแล้วนะคะ
Ja, men var det ju.
ขนมตัวนี้นะคะ เทศกาลใกล้จะมาถึงแล้ว ช่วงนี้ขอเพิ่มน้ำหนักอีกหน่อยนะคะ ตอนแรกว่าจะลดน้ำหนัก ตอนนี้ก็ขอเพิ่มน้ำหนักด้วยข้อกูนะคะ
Minst för det blir ju nästan lika högt.
ทานข้าวก่อนนะคะ แล้วค่อยกินของหวานตามหลังนะคะ วันนี้ค่ะ มาค่ะ มากินกันค่ะทีนี้ Smörgåstårta นะคะ ไปปิดเครื่องดูดฝุ่นจ้ะ เครื่องดูดฝุ่นมัน รบกวนเสียง อร่อยมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ เครื่องแน่นๆ กินอาหารฝรั่งนำต่อละเด้อจ้ามื้อนี้เด้อพี่น้อง แซ่บ อร่อยมาก ของโปรดค่ะ ถ้าสามีต้อทำจะอร่อยกว่านี้ค่ะ อันนี้ว่าอร่อยแล้วสามีต้อทำอร่อยกว่านี้อีก ทูมันเขาจะทำไอ้นี่อร่อยค่ะ ใครได้กินแล้วหงติดใจ เพื่อนๆเขาได้กินเขาบอกว่า เขาอยากได้สูตรกับสามีต้อนะคะ ทำไม่ได้ แจ๋วเพิ่งเลิกจากงานมาค่ะ ดูทำผม แจ๋วไปทำงานมาซะเราเลิกจากงานมา ก็มีอาหารไว้รอแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ